สวนสัตว์เราทำการเปิดตามปกติแล้วนะ วันนี้บรรยากาศโอ้ยสุดยอดมากเลย หมอกแบบหมอกหนามาก แล้วก็เสียงนกเสียงกาเสียงสารพัดเสียงแบบนาฬิกาปลุกไม่ต้องเลยสำหรับเทศกาลไข่หรือว่าเทศกาลอีสเตอร์เป็นอะไรที่แบบบรรยากาศหนาวเย็นแล้วก็มีแบบฝูงนกน้อยใหญ่ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นตัวน้อยๆเนาะสัตว์ปีกพวกจำพวกตัวเล็กๆแบบเยอะเยอะมากๆเลย มากที่สุดก็น่าจะเป็นตอนนี้รู้สึกจะเป็นนกนางนวลเยอะเยอะมากๆ แล้วก็จะมีนกที่เป็นท้องสีออกส้มๆสีออกเหลืองๆประมาณนี้เยอะเยอะจริงๆตามกิ่งไม้ตามต้นไม้เต็มไปหมดเลย สัตว์ปีกจำพวกสัตว์ตัวเล็กๆแบบนี้ณขณะนี้คือแบบน่าจะทั่วสวีเดนก็ว่าได้